สองสามมื้อมามาตกเบิดมื้อ มื้อนี้มันคือแดดคักแท้ล่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ แดดพะโล้พะงาน หัวแต่เก้าโมงเช้านึง บ่ทันถึงสี่โมง แดดคัก สิเบิดแล้วติละฝนน่ะ เอ้ย เบิ่งกันแหน่พี่น้องเอ้ย แดด แดดพะโล้พะงาน มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ส่งแรงใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ แดดก็ทนเอา ทางนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ภูเขาพุ้นน่ะ คนเกี่ยวข้าวก็สิดีใจอะเนาะ ฝนสิเบิดแล้ว ป่าข้าวอยู่พุ้นครับพี่น้อง